คนไทยดังไกลระดับโลก หก นักแสดงชาวไทยติดอันดับ หนึ่ง ในร้อย หนึ่งร้อย Global Fashion Icon of สองพันยี่สิบสาม หรือมีผู้อิทธิพลด้านแฟชั่นระดับสากล โดดเด่นที่สุดในวงการแฟชั่น อันดับที่ หกสิบเก้า เต็นชิตพล คนไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงเอาไว้โด่งดังไกล นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเต็น ศิลปินเคป๊อปจากค่าย เอส เอ็ม Entertainment ได้เดบิวต์ร่วมเป็นบอยแบนด์เกาหลีใต้ชื่อดังอย่าง เอ็น ซี ที เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับยูนิตที่มีชื่อว่า เอ็น ซี ที ยู และได้เปิดตัวเป็นสมาชิกของยูนิต WayV ในประเทศจีนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเต็นต้องบอกเลยว่าเป็นที่ยอมรับจากทั่วทุกที่ไม่ว่าจะไปปรากฏตัวที่ไหนๆก็เรียกสายตาให้ความสนใจกับผู้ที่ไปร่วมงานอยู่ไม่น้อย กว่าจะมาเต้นแบบทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย จากการเริ่มต้นสนใจอยากเต้น เมื่อได้ดูคอนเสิร์ตชื่อดัง Super Junior ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เต้นได้เข้าร่วมออดิชั่นกับค่ายเพลงเกาหลีใต้อย่าง วาย จี Entertainment ผ่านรอบออดิชั่นไปได้แต่ทางครอบครัวอยากให้เรียนจบก่อน เจ้าตัวจึงจำเป็นต้องสละสิทธิ์กระทั่งได้เข้าแข่งขันในรายการทีมซูเปอร์สตาร์จนสามารถคว้ารางวัลแชมป์มาได้และได้โอกาสในการเซ็นสัญญากับทางค่ายเกาหลีอย่าง Starship Entertainment แต่เนื่องจากติดปัญหาบางอย่างทำให้เต้นต้องสละสิทธิ์ไปอีกครั้ง แต่ความฝันไม่สิ้นสุด เพราะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เต้นได้ร่วมออดิชั่นอีกครั้งกับค่าย เอส เอ็ม Entertainment ได้ผ่านเข้ารอบการออดิชั่นและได้เป็นศิลปินฝึกหัดของกลุ่ม เอส เอ็ม Rookie จนกระทั่งผ่านการฝึกฝน เต้นได้ถูกเปิดตัวเป็นหนึ่งในสมาชิกของ เอ็น ซี ที จนถึงปัจจุบัน อันดับที่ สามสิบแปด กัฟคณาวุฒิ เจ้าของรอยยิ้มที่เห็นแล้วเป็นต้องใจละลาย โด่งดังและแจ้งเกิดมาจากซีรีส์ TharnType The Series เพียงแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวต้องบอกเลยว่ากระแสโด่งดังมาก จนมีแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศติดตามหนุ่มกัฟกันอย่างล้นหลาม หลังจากนั้นเจ้าตัวก็เริ่มมีผลงานในแวดวงการบันเทิงเข้ามาเรื่อยๆ กระแสฮอตมาแรงเกินต้าน ไม่ว่าจะไปปรากฏตัวที่ไหนๆแฟนคลับก็มักติดตามไปหาอยู่เสมอ โดยบทบาทในวงการบันเทิงของหนุ่มกัฟเริ่มมีผลงานเรื่องแรกกับทางช่องสามในละครเรื่องเลือดมังกรตอนสิงกับบทบาทของทรงกฎหรือฮีวัยหนุ่ม หลังจากนั้นก็ห่างหายไปเลยกระทั่งได้มาดังพลุแตกกับบทบาทซีรีส์วายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับนักแสดงดังอีกคนมิวสุภสิทธิ์ หลังจากนั้นการแสดงก็ถือว่าดีมาก ทำให้เจ้าตัวตัดสินใจกลายมาเป็นนักแสดงสังกัดของช่องสามแบบเต็มตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันดับที่ สามสิบเอ็ด ใหม่ดาวิกา แม้จะอยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้ว แต่ช่วงนี้กระแสนางเอกสาวที่ดังและปังมาแรงต้องยกให้เธอคนนี้เลย ที่มักจะมีผลงานมาฝากแฟนๆอยู่เสมอ อีกทั้งช่วงนี้เจ้าตัวก็เดินสายไปต่างประเทศอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะปรากฏตัวในชุดไหนๆก็เรียกยอดไลค์อย่างถล่มทลาย และมักเป็นกระแสให้ติดเทรนด์กันอยู่เสมอ โดยสาวใหม่เข้าวงการตั้งแต่เจ้าตัวอายุได้เพียง สิบสาม ปี จากการถ่ายแบบโฆษณาภาพนิ่ง จากนั้นก็เริ่มเดินแบบและถ่ายโฆษณามาเรื่อยๆ กระทั่งอายุได้ สิบเจ็ด ปี เริ่มเซ็นสัญญากับทางช่องเจ็ดและหมดสัญญาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระ ทั้งยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนางเอกพันล้านมาแล้วกับการแสดงภาพยนตร์พี่มากพระโขนง ที่กวาดรายได้แบบถล่มทลาย อันดับที่ ยี่สิบห้า อาโปณัฐวิน อยู่ที่ไหนใครๆก็รักของจริง สำหรับนักแสดงเจ้าฝีมือไม่ธรรมดา หนุ่มอาโป แม้จะโด่งดังมาจากซีรีส์วายแต่ผลงานหลังจากนั้นก็สร้างความประทับใจเอาไว้ไม่หยุด โดยเส้นทางของอาโปมาจากการเป็นนายแบบเดินแบบให้กับแบรนด์เสื้อผ้าชั้นนำหลายแบรนด์ กระทั่งได้มีโอกาสมาลองเล่นละครจากเรื่องเลือดมังกร รับบทเป็นอาเชียงวัยหนุ่ม หลังจากนั้นก็ได้มารับบทเป็นพระเอกเต็มตัวในเรื่องสุดแค้นแสนรัก ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่ามีชื่อเสียงแล้ว แต่หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ได้กลับมาดังพลุแตกอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในบทบาทของพอสจากซีรีส์วายแนวมาเฟีย คินพอร์ช The Series เล่นประกบคู่กับไมค์ภาคภูมิ กระแสดังไกลถึงต่างประเทศ หลังจากนั้นก็สร้างความประทับใจอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีทองที่ได้เล่นภาพยนตร์แมนสรวง ที่เปิดตัววันแรกก็ทำรายได้ถึง สิบเอ็ด ล้านบาท และยังขึ้นแท่นภาพยนตร์ที่ยอดซื้อตั๋วล่วงหน้าสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปี การันตีความดังและความน่ารักของอาโปไปอีกขั้น เมื่อล่าสุดได้ไปร่วมชมแฟชั่นโชว์ที่กรุงมิลานประเทศอิตาลี ถือได้ว่าเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ไปนั่ง front row ในงานยังมีการฉลองวันเกิดอายุ สามสิบ ปีให้อาโปอีกด้วย เท่านั้นไม่พอ นาโอมิแคมเบล นางแบบซูเปอร์โมเดลและแฟชั่นไอคอนตัวแม่ระดับโลก ได้โพสต์ภาพฉลองวันเกิดให้กับอาโป แบบ exclusive บนเพนท์เฮาส์สุดหรูใจกลางกรุงมิลาน เป็นการตอกย้ำกระแสความปังระดับแฟชั่นให้กับอาโปได้มากเลยทีเดียว อันดับที่ สิบห้า วินเมธวิน กลายเป็นนักแสดงที่โด่งดังไปในหลาย ๆ ประเทศ อะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วในตอนนี้ ถือได้ว่าเป็นดาราชายไทยคนหนึ่งที่โด่งดังและหาตัวได้ยากเลยทีเดียว เพราะช่วงนี้เดินสายไปต่างประเทศบ่อยมาก ความฮอตไม่เคยหยุด ได้นั่ง front row ชมแฟชั่นโชว์จากแบรนด์ดังมาแล้ว กระทบไหล่คนดังและเซเลบริตี้จากทั่วโลกอีกด้วย เส้นทางการเข้าวงการก่อนจะเป็นหนุ่มวินที่โด่งดัง มาจากการเป็นนักแสดงฝึกหัดในสังกัดวัน สามสิบเอ็ด ก่อนจะย้ายมาทำสัญญาเป็นนักแสดง จี เอ็ม เอ็ม ที วี มีผลงานชิ้นแรกคู่กับไบร์ทวชิรวิทย์ในซีรีส์เรื่องเพราะเราคู่กัน บทบาทหนุ่มน่ารักขโมยหัวใจพระเอกและขโมยหัวใจแฟนคลับ ซีรีส์วายเรื่องแรกทำให้เจ้าตัวดังเป็นอย่างมาก ถือได้ว่าเป็นการแจ้งเกิดให้กับหนุ่มวินในฐานะนักแสดงดาวรุ่งได้อย่างเต็มตัว อันดับที่ สิบเอ็ด ไบร์ทวชิรวิทย์ หากพูดถึงพระเอกหนุ่มสุดฮอตขวัญใจสาวๆชั่วโมงนี้ต้องยกให้กับหนุ่มไบร์ทอย่างแน่นอน ที่มักจะอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆอยู่เสมอ เช่นเดียวกับผู้มีอิทธิพลด้านแฟชั่นระดับสากล หนุ่มไบร์ทได้ถูกโหวตจัดอันดับให้อยู่ในลำดับที่ สิบเอ็ด เป็นอีกหนึ่งคนที่แจ้งเกิดจากซีรีส์วายเพราะเราคู่กัน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เล่นกับหนุ่มวินเมธวินนั่นเอง โดยก่อนที่จะมีผลงานโด่งดังขนาดนี้ หนุ่มไบร์ทเคยมีผลงานการแสดงมาแล้ว พร้อมกับการเปิดตัวพิธีกรในรายการดัง กระทั่งได้ออดิชั่นเข้าร่วมโครงการ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า New Face สองพันสิบแปด และเป็นหนึ่งในแปดคนที่ผ่านการคัดเลือก จนได้เซ็นสัญญากับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ฝากผลงานการแสดงเอาไว้มากมาย กระทั่งได้มาเล่นซีรีส์วายเรื่องนี้ ทำให้ปัจจุบันหนุ่มไบร์ทมีฐานแฟนคลับมากมายหลายประเทศ และเป็นที่นิยมมากเลยทีเดียว